เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดการ์ดโปเกมอนให้ดูกัน ตัวนี้จะเป็นชุดเก่านะครับ ก็เป็นชุดตั้งแต่ Sword and Shield เลย ชื่อชุดว่าอันธการลวงตา ผมไปหาซื้อได้จาก บี ทู เอส นะครับ อาจจะมีอยู่บางสาขาที่ยังมีของเหลืออยู่ ชุดนี้การ์ดที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีเกงก้า ซี เอช อาร์ หมีปิกาจู ซี เอช อาร์ อ่ะ มาดูซองแรกกันเลย ชุดนี้ ใบแรก เก่งกล้ามาแล้ว แต่ แต่ ก็ไม่ได้อยากได้นะครับ มาดูซองที่สองกัน มีคารุเกะ อ้าว อ้าว ใบสุดท้ายครับ ใบ โอ้ ได้ไลจู ไลจูแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้ ซี เอช อาร์ สักใบเลยครับ เกลือนะครับ